มาแล้วจ้าวันนี้มาแต่ไวมาแต่ไวดาววีของเรา นึกน้อยใจอยู่นะว่าดาวปกติทำไมเข้าไม่มาสองวันแล้วเนาะ สองวันแล้วเงียบเลยอะ แปลกดีจังเลยทำไมเขาไม่มา เมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อคืนเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้เนาะโอ้ยไม่รู้จะเรียกตอนไหน ตอนไหนก็เหอะแต่รู้แต่ว่าสองวันไม่เข้าเลยสักตัวหนึ่งเนาะ โอ้ยเขางอนอะไรของเขาอะสูตรก็สูตรเดิม แล้วจะทำยังไงดีกับเขาเนาะ งั้นเราก็เน้นๆอันนี้แล้วกันเนาะ เนาะ ดาวดาววีของเราเนาะจะเข้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เนี่ยเขางอนอะไรของเขาเนี่ยงงงง วันนี้ไปอย่างนี้นะคะน้องๆค่ะ เก้าบนล่างแต่เก้าเมื่อคืนนี้ก็ก็เด่นอยู่นะแต่ว่ามันมันมันก็น้อยกว่าเขาไปแต้มหนึ่งอะ ก็ไม่อยากเอามาใส่เนาะใครจะไปเดาทางถูกว่าเขาจะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ เราก็ต้องเอาตัวเด่นๆไว้ก่อนนะคะ เนาะ โอ้ยเมื่อคืนนี้ อะไรกี่เด้งเนี่ยเจ็ดเนี่ย <laughs> จุกเลยอะ อยากจะร้องไห้เลยเมื่อคืนนี้เนาะถ้ามีเจ็ดสองสักหน่อยโห จุกไม่รู้จะจุกยังไงเลย ขนาดนั้นก็ สามเด้งเนาะเอ้ยกี่เด้งอะโอ้ยดีนะที่ใส่เก้าไปด้วย เนี่ยถ้ามาเบิ้ลๆอย่างนี้อยากเอาใส่หมดทุกตัวเลยนะคะเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าสีนี้เนาะ ก็ไล่ไปเลยดีไหม ศูนย์สี่สี่สามสี่สี่หกสี่สี่แปดสี่สี่ แล้วก็สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะคะถ้าเป็นเลขถ้าเป็นเลขเบิ้ลเนาะ ถ้าเราชอบนะ เพราะเพราะนี่เป็นคนชอบเบิ้ลไงคะก็เล่นเล่นไปไม่เล่นเยอะหรอกค่ะก็ก็นั่นๆไป โอ้ ก็โอเคนะแล้วไม่เปลืองด้วยแต่ถ้าเราจะเล่นสามตัวเองก็ได้ค่ะบางครั้งก็เข้านะ จากเมื่อวานซืนเนาะก็เข้าสี่ห้าศูนย์นะ เอาไปอะไรล่ะ ก็แล้วแต่แนวทางของเราคนชอบมาเนาะ เล่นเยอะก็กำไรน้อยค่ะ กำไรน้อยก็ก็ถ้าถ้าถ้าถูกถ้าถูกทั้งบนทั้งล่างนี่ก็โอเคนะ เป็นคนชอบเบิ้ลอยู่แล้วเล่นตัวไหนเบิ้ลตัวนั้นเอาหนักๆไง ถ้าถ้าเล่นอย่างศูนย์สี่เนี่ยจะเน้นเนี่ยศูนย์ศูนย์สี่สี่นี่เยอะ นอกนั้นก็นิดหน่อยนิดหน่อยก็ตามกำลังอะค่ะ แต่ถ้าเราชอบอันไหนเพราะว่า เพราะว่าคนทำจะรู้นะคะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะเก่งว่ามาเบิ้ลหรืออะไรนะคะ คือคนทำจะรู้ถ้าว่าเขาเด่นอะคือเข้ามาเยอะ มาเยอะอะมาเด่นอะเราก็ต้องเอาเบิ้ลตัวนั้นไปก่อนเนาะ เพราะเราก็ชอบของเราอะนะ แต่ถ้า แต่ถ้าว่าเออเรา คนไม่ชอบเบิ้ลก็อาจจะมีเนาะ แต่นี่ชอบเบิ้ลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มเล่นเป็นละ <laughs> นะคะ ชอบมากคือเบิ้ล อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าใครไม่ชอบเล่นไอ้นี่นะคะ ก็เล่นเบิ้ลแค่นั้นก็ได้นะ พูดถึงเนาะ เนี่ยเนาะ เนี่ย อย่างปกติดาวปกติแล้วก็ดาววีเนาะ กันไว้ดีกว่าค่ะ ถ้าใครถ้าใครไม่อยากเปลืองงบเนาะ ก็เล่นเนี่ย แค่ห้าชุดนี่เบิ้ลเนาะ ก็มีสิทธิ์เข้าบนล่างอะไรก็ได้เนาะ เข้าบนเราก็ได้กำไร เข้าล่างเราก็ได้กำไร อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะเล่นน้อยๆเล่นสนุกสนุกอะค่ะ กันเบิ้ลไว้แค่นั้นก็ได้ แต่ถ้าใครงบน้อยจริงๆก็ยังไงศูนย์สี่ตัวไหนเด่นเอาไปเลย ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ อย่างศูนย์สี่ก็สี่ศูนย์ก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์สี่สี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน สองศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สองสองแค่นั้นเองเนาะ แค่เรากันเบิ้ล ถ้าพี่เล่นนะก็จะเล่นอย่างนี้เลย จะเล่นอย่างนี้ตลอด แต่ถ้ายิ่งมีเก้าเนาะ จะจับเก้ามาใส่เลย มาใส่เป็นชุดเลย เนาะ และไอ้อย่างท้ายๆนี่ด้วยก็ชอบนะ แปลกไหม คนทำนี่แปลกนะ อันไหนจะเด่นก็ตาม จะชอบจับนี่ท้ายๆด้วย อันไหนติดติดกันนี่ชอบจังเลย นี่นี่นี่จะจะเล่นลากเลยนะ เนี่ย อย่างศูนย์สองสองหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เล่นไปนี่แต่แต่ก็ไม่ต้องไอ้นี่หรอกค่ะ ถ้าคนจับคู่ไม่เป็นนะ จับไปให้แล้วค่ะ แต่สามตัวทำเองนะคะ เพราะไม่มีที่จะให้เขา ก็เลยเนี่ยหรือว่าเขาน้อยใจไม่มีสามตัวเนาะ เนี่ยสองวันแล้วไม่เข้าเนี่ยไม่เข้าใจเขาอะเพราะอะไรอะเพราะอะไร วันนั้นก็แค่เจ็ดตัวเดียว เมื่อคืนนี้ไม่มีสักตัวเลย ไม่มีสักตัวเลยนะ มีแค่ไอ้ตัวรูดตัววิ่งก็ยังดีเนาะ โอ้อันนี้อะไรกันเนี่ย ไม่มีดีนะที่เติมพลังอันนี้ไว้ก่อน รอบแรกนี้เรามักจะเล่นเยอะๆเนาะ ปกติ ก็อย่างนี้แหละ ถ้ารอบแรกเข้าแล้วเราก็มีต่อนี่เนาะ ทีหลังมาก็เราอันนี้น้อย ถ้าอันนี้ไม่เข้าเราก็มานี่หนักๆแล้วกันเนาะ ถ้าอันนี้เข้าเราก็น่าจะหยุดนะ คนที่ได้นี่แล้วนะ ดาวีเนาะ ถ้าได้แล้วก็น่าจะหยุดนะคะน้องๆ เนาะ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองตังมาเล่นไอ้นี่เสีย หรือไม่ก็ถ้าใครอดไม่ได้ก็เนี่ยเล่นแค่เนี้ย วิ่งรูดวิ่งเนี่ยตัวละบาทสองบาทพอไม่ต้องเยอะนะ หรือไม่ใครก็เอาแค่เจาะก็ได้ หรือไม่ก็เอาแค่เบิ้ลประมาณเนี้ย จะได้ไม่เปลืองนะถ้าไม่เข้าจริงเนาะ ประมาณนี้นะคะน้องๆนะคะ อันนี้นะ ถ้าพี่เขียนว่าสามรัฐด้วยทำไมมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ งง เอาแนะนำดีกว่า เอาชุดรวมของเราเป็นวันนี้ไปเล่นเนาะ เอาเจาะไปเลยนะ ชุดรวมของเราวันนี้นะ ถ้าจะเด่นก็อย่างที่พี่บอกนะ มีสามตัวนะ ศูนย์หนึ่งสี่นะ นะ ชุดรวมของเราวันนี้ทุกคนคงคงจำได้นะ ชุดรวมเลขหุ้นนะที่พี่ลงไปให้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ นะเอานั่นมาเล่นดีกว่าอันนี้ถ้าใครชอบก็แค่ศูนย์สี่ ศูนย์สองแล้วแต่คนชอบนะ แต่ศูนย์สองก็มีอยู่แล้วศูนย์สี่ก็มีอยู่แล้วไง <laughs> นะในชุดรวมของเราเนาะ เออไม่เห็นจะยากเลยเติมแค่หนึ่งโอเคไหม นะ งั้นก็เอาชุดรวมเรามาเล่นดีกว่าง่ายๆเลขสวยด้วยแต่เมื่อคืนไม่เข้านะเมื่อคืนไม่เข้าเลยงงไม่คืนเมื่อคืนไม่เข้าสักตัวเป็นไปได้หรือไม่มีอ่ะ โอ้ยหัวจะระเบิดจะบ้าตายเห็นไหมมันเอาชุดรวมของเราตอนวันไปเข้าเนาะไปเข้าหมดเลยนะ สามสองสามหกสองหกอะไรของเขาน่ะสองสามโอ้นั่นแหละ วันนี้เราเอาชุดรวมของเราไปเล่นเลยทั้งวัน ยันยันสามรัฐเข้ามาเหมือนเมื่อก่อนนี้นะที่พี่ทำนะเหมือนเมื่อก่อนเปียบเลย นะ ฮานอยยันหุ้นยันอะไรอะ่ะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เอาลองมาเล่นดูนะเข้าหมดเลยนะทั้งสามโรงสามรัฐนะ แต่นี่ของเขาบางครั้งเขาก็เข้าบางครั้งเขาก็เออเป็นเงินงอนแล้วไปเข้าก็ไปเข้าซะของเขาเองซะงั้น สุดปังเลยเมื่อคืนนี้เนาะวันนี้โหมีศูนย์ ศูนย์ทั้งปกติทั้งไอ้นี่เลยอ่ะมันมาเด่นนะคะน้องๆมันก็ไม่รู้จะทำไงเนาะเราก็ต้องเอาแต่ปกแต่นี่นะ เด่นพอกันนะสามกับสี่ แต่ศูนย์มามากกว่าไงพี่ก็เลยเอาศูนย์แต่มันควรจะมาพี่ก็เลยเอาสี่มาไอ้นี่ นะ เมื่อคืนนี้เจ็ดเจ็ดทั้งสามตัวน่ะ นะ เจ็ดทั้งสามตัวมันน่าจะสี่กับศูนย์ไหม นะ เอเราเคยคำนวณมันก็ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ แต่เสียอย่างเดียวที่เราไม่เอามาคือไม่บอกดีกว่าไหม เดี๋ยวพูดนึกอีกเดี๋ยวก็มาอีกโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเขา นะตัวที่เราคิดถึงเขาก็ช่างมันเถอะ ทิ้งไปเตะทิ้งไปเนาะเอาตัวที่ที่มันมีเด่นๆดีกว่าเนาะ รู้ไหมคะที่พี่ทำนี่อันสูตรนี้หรือว่าสูตรนี้นะ มาสี่ตัวเท่ากันหมดเลย สี่ตัวเท่ากัน พี่ตัดทิ้ง มีตัวเดียวที่ ที่แบบเฉียดไปแต้มหนึ่งพี่เอามาเลยและสิบและและและสี่ตัวนั้นที่ที่แต้มเท่ากันตัดทิ้งหมดเลยห้าตัวไม่ใช่สี่ตัวห้าตัวด้วย ไม่ขาดไม่เกินกันเลยงงไหม ตั้งแต่ทำมาเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็น ไม่ใช่ว่าห้าตัวนั้นนะ ที่เท่ากันน่ะแต้มน้อยไป โอ้ตายละจะบ้าตาย ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ติดตามกันเลยค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันคืนนี้ค่ะปัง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 